สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สมศ.ประเมินปี หกเจ็ด เสร็จสิ้นภาพรวมผลการประเมินสถานศึกษาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเดินหน้าเตรียมประเมินปี หกแปด ค่ะ ดร.นันทาหงวนตัดรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาได้กล่าวว่าขณะนี้การประเมินคุณภาพภายนอกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทำการประเมินในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว โดยสามารถประเมินคุณภาพภายนอกและรับรองผลให้แก่สถานศึกษาในระดับสถานพัฒนาเด็กประถมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แห่ง และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สามพันยี่สิบ แห่ง สถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ ประเภทโรงเรียนนานาชาติ ยี่สิบ แห่ง และด้านการอาชีวศึกษาจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่ง ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เก้าร้อยสามสิบเก้า แห่ง สำหรับการประเมินคุณภาพภายนอกปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ สมศ.มุ่งเน้นประเมินเพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพ จึงไม่มีการตัดสินผลว่าผ่านหรือไม่ผ่าน โดยมีหลักเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอกดังนี้ หากสถานศึกษามีผลการดำเนินงานในแต่ละมาตรฐาน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ถือว่าผลการประเมินคุณภาพภายนอก เป็นไปตามมาตรฐาน แต่หากสถานศึกษามีผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาผลการประเมินคุณภาพภายนอกถือว่าอยู่ระหว่างการพัฒนา ซึ่งภายหลังจากการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าสถานศึกษาทั้ง สาม ระดับมีข้อค้นพบที่โดดเด่นเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถเป็นแนวทางให้สถานศึกษาอื่นๆ นำไปประยุกต์ใช้ได้กว่า หนึ่งร้อย ตัวอย่าง และภาพรวมผลการประเมินคุณภาพภายนอกประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับที่น่าพอใจ สถานศึกษาส่วนใหญ่เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งมีการดำเนินการตามเป้าหมายที่แต่ละสถานศึกษากำหนดไว้ในแผนพัฒนากว่าร้อยละเก้าสิบ ซึ่งสมศ.จะทำการรวบรวมและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เพื่อเผยแพร่หน้าเว็บไซต์ สมศ.สำหรับให้สถานศึกษาที่สนใจเข้ามาศึกษา และนำตัวอย่างที่เหมาะสมไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาของตนดร.นันทาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับการประเมินคุณภาพภายนอกประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด สมศ.ยังคงยึดหลักการประเมินคุณภาพภายนอกตามนโยบาย ลดภาระเรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และมุ่งเน้น สาม ประเด็นหลักเช่นเดิม คือ หนึ่ง การประกันคุณภาพภายนอกเพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ไม่ใช่การประเมินเพื่อตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน แต่เน้นสะท้อนภาพความเป็นจริง พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา สอง มุ่งลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดการใช้เอกสาร และงดพิธีการต้อนรับต่างๆ และ สาม นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้สนับสนุนการประเมิน ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอนและลดความซ้ำซ้อน รวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมิน
ผลประเมินปีนี้ก็คือโดยโดยภาพรวมส่วนใหญ่นะคะก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำของของแต่ละโรงเรียนเพราะว่าปีนี้เองเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำของเราที่ที่เรากำหนดตามเกณฑ์ของสมศจะเป็นเรื่องของ สถานศึกษาต้องดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาเองแล้วก็แผนปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษาเองอันนี้เป็นเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำจากยอดปีนี้เราประเมินประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าแห่งค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่งซึ่งถือว่าเป็นยอดที่เกินกว่าเป้ามาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเองนะคะเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ว่าเราจะประเมินตั้งแต่ ต้นปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยก็คือประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดเท่าที่สมศก่อตั้งมานะคะเพราะว่าปกติสูงสุดเนี่ยเราจะประเมินได้มากสุดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งที่ที่เราทำแต่ปีนี้เองรักษาการก็มองว่าการที่เราตั้งเป้าหมายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งเนี่ยรักษาการก็มีเหตุผลว่าเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเราประเมินสูงสุดได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เพราะว่าเราไม่มีเทคโนโลยีมาช่วย support แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีมาช่วย support ในการประเมินของเรา แล้วในการผู้ประเมินของเราเองนะคะเราก็ยังใช้เหมือนก็คือใช้หลักการก็คือในเรื่องของเน้นเน้นในเรื่องที่เป็น pain point ของสมศที่ผ่านมาก็คือจาก pain point ของเราเนี่ยผู้ประเมินของเราเนี่ยให้ข้อเสนอแนะที่ ทำให้สถานศึกษาไม่อยากจะนำไปใช้ประโยชน์ นะอันนี้คือที่ที่เป็นที่เป็นข่าวกันขึ้นมาว่าสถานศึกษามองไม่เห็นประโยชน์ของการประเมินเพราะนั้นเราก็พยายามว่าในเมื่อเรามีผู้ประเมินอยู่แล้วเนี่ยเพื่อไม่ปิด pain point ที่ที่เราผ่านมาเนี่ยค่ะเราก็จะมีการพัฒนาศักยภาพของผู้ประเมินก่อนที่จะประเมินตั้งแต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเราจะใช้ผู้ประเมินของเราที่เป็นผู้ประเมินอยู่แล้วเนี่ยค่ะที่มีอายุการรับรองครั้งละสามปีเนี่ยค่ะเปิดรับสมัครก็คือให้เขาเอ่อให้ผู้ประเมินเนี่ยค่ะไปฝึก ฝึกทักษะทางด้าน Digital Literacy โดยไปเรียนออนไลน์คอร์สออนไลน์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือไปศึกษาที่อื่นก็ได้ เสร็จแล้วก็มาสอบกับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ แล้วแล้วสมศก็จะขอผลประเมินจากตรงนั้นมา เพราะว่าทั้งสมศ สทศ แล้วก็สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราคุยกัน แล้วก็นอกจากนี้เองเราก็จะเอาคะแนนผลการทดสอบ Digital Literacy กับผลการประเมิน คิว สี่ร้อย หรือผลการประเมินที่สถานศึกษาประเมินผู้ประเมินมาแล้วนะคะมารันตามตามคะแนนสูงไปต่ำนะเพื่อที่จะมาอบรมเวิร์กช็อปครั้งละประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนโดยประมาณตรงนี้ แต่ว่าในการประเมินเองเนี่ยค่ะก่อนก่อนอันนี้เองเราก็มีคอร์สออนไลน์ให้กับผู้ประเมินที่ต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกรอบเกณฑ์การประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ด้วย เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ที่ผู้ประเมินต้องเรียนรู้ แล้วก็ในการเวิร์กช็อปเราก็มีสอบให้คะแนนอีกต้องผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละ section รอบนี้เราเราเรามีเกณฑ์เป็นรายตัวชี้วัด คือจะบอกว่าอันนี้คือจะได้ระดับเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาเราประกาศเนี่ยเรามีคะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงห้า คือตั้งแต่สาม สี่ ห้าเนี่ยถือว่าเป็นไปตามมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดหนึ่งกับสองก็คืออยู่ระหว่างการพัฒนา
ส่วนใหญ่ที่ได้คือระดับ
ส่วนใหญ่ที่ได้จะอยู่สามกับสี่ที่ที่ที่ผ่านมาแล้ว คือจริงๆแล้วอันนี้สมศประกาศนโยบายไปแล้วค่ะว่าในเรื่องของลดลดหนึ่งลดการใช้เอกสารนะอันที่สองคือเราใช้เทคโนโลยีมา support สามก็คือลดภาระของครูแล้วก็สถานศึกษาครูนักเรียนสถานศึกษาเพราะว่าเราประกาศนโยบายเป็น Facebook Live เนี่ยสการประกาศมาตั้งแต่ปลายปีหกหกแล้ว แล้วก็ประกาศไปจนถึงปัจจุบันว่าไม่ต้องจัดเตรียมอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะ คือเราประกาศเป็นเป็นนโยบายด้วยแล้วประกาศผ่านทาง Facebook Live ด้วยแล้วก็ก็มีมีการสื่อสารไปยังผู้ประเมินนะว่าเวลาไปเนี่ยเราต้องแจ้งเขาเลยว่าให้ไม่ต้องตั้งเตรียมไม่ต้องตั้งโต๊ะไม่ต้องทำอะไรทำเหมือนปกตินะและเอกสารจะมีหรือไม่มีก็ได้เขาอาจจะทำงานเป็นไฟล์ข้อมูลของเขาเขาก็ส่งให้ผู้ประเมินได้เลยเพราะผู้ประเมินสมัยใหม่เราไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนวันที่เราประเมินน้อยลงเนี่ยค่ะเพราะสาเหตุนี้คือบางอย่างเนี่ยส่งเป็นไฟล์ข้อมูลมาให้ผู้ประเมินดูแล้วผู้ประเมินก็ดูแล้วก็ list ไปเลยว่าต้องไปดูอะไรเพิ่มจริงๆ